เริ่มมาก็กวางตึงเลยนะครับอ่ะสวัสดีแฟนฟุตบอลทุกท่านด้วยนะครับพบกับพ่ออุ้ม Football Life ครับทัศนบรรบานด้านกีฬาฟุตบอลเหมือนเช่นเคยครับ เจอหน้ากันแล้วก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ กดติดตามด้วยแล้วกันนะครับอ่ะประเด็นวันนี้ที่เราจะมาพูดคุยกันนะครับ อันดับแรกก็ต้องไป confirm อ่ะจริงๆเมื่อวานผมก็พูดไปแล้วนะครับก็คือเรื่องของฟาบิโอคาวัลโญ่นะครับ ได้มีการ เขาเรียกว่าอะไรล่ะ สื่อนอกเขาใช้คำว่าได้รับอนุญาตจาก ต้นสังกัดนะครับฟูแล่มเนื่องจากตอนนี้สัญญาของฟาบิโอคาวัลโญ่ ยังเหลืออีกประมาณเดือนเศษๆนะครับก็จะเดินทางมาเปิดตัวร่วมทัพกับลิเวอร์พูลเนี่ยในวันที่หนึ่งกรกฎาคม แล้วก็ต้องไปรอลุ้นนะครับว่าทางฟาบิโอคาวัลโญ่นั้นน่ะจะสามารถ เดินทางมาร่วมกับลิเวอร์พูลในศึกแดงเดือดที่จะจัดขึ้นในราชมังคลากีฬาสถานในวันที่สิบสองกรกฎาคมปีนี้หรือเปล่า นะครับใครที่ซื้อตั๋วเอาไว้ก็รอลุ้นกันอีกทีนึงแล้วกันนะครับ ส่วน ทางด้านของชูอาเมนี่ชูอาเมนี่ใช่ไหมอ่าจากโมนาโคเนี่ย ตอนนี้ก็ต้องบอกว่า ต้องรออัปเดตกันแบบวันต่อวันนะครับหรือว่าแทบจะวันหนึ่งอาจจะอาจจะหลายรอบเพราะว่า คือ การรายงานของสื่อนอกอ่ะมันเหมือนตอนนี้กำลังเล่นข่าวว่า ทางชูอาเมนี่เนี่ยจะไปมาดริด หรือจะไปลิเวอร์พูล เพื่อนๆนึกออกใช่ไหม เพราะว่าเดี๋ยวลิเวอร์พูลกับมาดริดเนี่ยดันมีคิวจะต้องชิงชนะเลิศยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก ในวันที่ยี่สิบแปดนะครับในคืนวันที่ยี่สิบแปดพฤษภาคมนี้ด้วยเดี๋ยวเราจะไปดูสถิติตอนท้ายกันว่า ระหว่างคล็อปกับอันเช่แล้วก็ลิเวอร์พูลกับมาดริดเนี่ยมีสถิติ เก่าๆน่าสนใจอะไรบ้างนะครับ เพราะนั้นเรื่องของชูอาเมนี่มันเลยยังไม่นิ่งแม้กระทั่งเรื่องของค่าตัวเนี่ยยังมีตั้งแต่หลักสามสิบล้านปอนด์สามสิบล้านยูโรขึ้นไป จนไปแตะหลักหนึ่งร้อยล้านปอนด์หนึ่งร้อยล้านยูโรด้วยซ้ำนะครับซึ่งประธานของโมนาโกก็ออกมา ให้ข้อมูลเหมือนประมาณว่าเขาเองเขาไม่ได้เป็นคน ไม่ได้มีความคิดว่าเอ๊ะอยากจะขายชูอาเมนี่ให้ลิเวอร์พูลหรือจะขายให้มาดริดคือเอาเป็นว่า ทีมไหนยื่นข้อเสนอไป ถูกใจอ่ะ นะครับประธานสโมสรโมนาโคก็ ก็จะรับพิจารณาแล้วก็อาจจะขายชูอาเมนี่ให้กับให้กับทีมนั้นไป แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องดูด้วยครับเหมือนกับ คือถ้าลิเวอร์พูลจะได้มันก็ได้เนาะผมไม่อยากจะพูดอะไรเยอะตอนสมัยที่เราไปเอาฟาบินโญมาเนี่ยก็เหมือนกับว่าทางฝั่งแมนยูก็มีข่าวพัวพันอยู่กับฟาบินโญด้วย นะครับแต่ท้ายสุดแล้วลิเวอร์พูลก็ถือว่าเป็นดีล ดีลใต้น้ำอ่ะดีลไม่ได้แบบ เป็นข่าวอึกระทึกคึกโครมอะไรคือถึงเวลาก็เซ็นมาเลยอะไรประมาณนี้นะครับก็ พอมันเป็นชูอาเมนี่เนี่ยมันปั่นกันซะจนโอ้โหไม่รู้จะยังไงแน่ นะครับก็เดี๋ยวรอติดตามแล้วกันตอนนี้ยังไม่มีการ confirm ใดๆทั้งสิ้นนะครับสรุปลิเวอร์พูลก็ได้ฟาบิโอคาวัลโญ่มาแน่ๆแหละหนึ่งคนนะครับ แล้วก็ คนอื่นๆเนี่ยนะครับก็น่าจะยังไม่มีการกระพือข่าวอะไรมากมายนะครับก็คงจะมีแค่ชูอาเมนี่ที่สื่อทั้งสื่อนอกสื่อไทยเอามาเล่นกันอยู่ตอนนี้นะครับก็ยังไงก็ฟังหูไว้หูด้วยแล้วกันนะครับส่วนอีกหนึ่งคนเนี่ย น่าจะชื่อ ฟาบิโอด้วย แต่ฟาบิโออะไรไม่รู้อะของ เอฟ ซี ปอร์โต้อะ มันมีสื่อไทยบางสื่อรายงานว่าเป็น Breaking News Official ไปแล้วนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ย มันยังไม่ได้มีการเซ็นสัญญงเซ็นสัญญาอะไรกันเลยนะผมก็แปลกใจว่าโอ้โหกล้าเล่นได้ไง คือมันมีข่าวจริงเนี่ยแต่ว่ามันมันไม่ได้มีการเปิดเผยจาก เว็บไซต์ของสโมสรอย่างเป็นทางการเพราะนั้นก็ ฟังข่าวซื้อตัวนักเตะก็พอๆกับฟังข่าวปลอมแจกเงินรัฐบาลนั่นแหละนะครับเรื่องของฟุตบอลมันก็มีอะไรที่ประหลาดๆอยู่ นะครับ อ่ะ ส่วน ประเด็นอื่นๆ ของฝั่งลิเวอร์พูลเนี่ยนะครับเราก็คงจะต้องตามกันแค่เรื่องของ เอ่อ อาการบาดเจ็บของฟาบินโญ่แล้วก็เตียโก้คันทาร่านะครับเตียโก้คันทาร่าเนี่ย ถามว่าเปอร์เซ็นต์มีไหมมันดีขึ้นเพราะว่าปัญหาการบาดเจ็บมันไม่ใช่ hamstring ถ้าเป็น hamstring ก็ เหมือนที่ผมเคยบอกอะ ฟาบินโญ่เนี่ย เจ็บ hamstring แต่อาจจะไม่ได้เจ็บเยอะแต่โอกาสที่จะลงเล่นกับ มาดริดเนี่ยยังยังลูกผีลูกคนอยู่นะครับแม้ว่าจะดีขึ้น ได้แยกซ้อมแล้วแต่ยังก็ไม่ได้ไม่ได้ซ้อมใหญ่ร่วมกับเพื่อนร่วมทีมก็ต้องประเมินกันแบบวันต่อวันส่วนเตียโก้เองก็ เบาใจนิดนึงตรงที่ว่าปัญหาการบาดเจ็บไม่ได้เจ็บ hamstring นะครับก็ อืม มันเบาใจแต่มันก็วางใจไม่ได้ซึ่งแน่นอนผมก็เชื่อว่าเจนครอปกับสตาฟกับทีมงานของเขาทุกฝ่าย ก็คงจะต้องทำงานร่วมกันว่าเมื่อถึงเวลาแข่งขันวันแข่งขันจริงๆ นะครับเตียโก้กับฟาบินโญ่เนี่ยจะดีพอที่จะมีชื่อในสนามไหมหรืออย่างน้อยที่สุดอย่างแย่ที่สุด จะมีชื่อเป็นตัวสำรองหรือเปล่าซึ่งมันก็ต้องไปประเมินอีกว่าสมมุตินะครับสมมุติว่า เอ่อเตียโก้หรือฟาบินโญ่ไม่พร้อม ไม่พร้อมเต็มถังอ่ะก็คืออาจจะกลับมาซ้อมได้บ้างเบาๆ แล้วก็ใส่ชื่อลงไปที่ข้างสนาม เพื่อนๆลองนึกดูสมมติจอร์แดนเฮนเดอร์สันเล่นมิดฟิลด์ตัดเกมไปก่อน เดี๋ยวเล่นไปช่วงระยะเวลาหนึ่งถ้ามันมีอะไรที่จะต้องเปลี่ยนเกมเช่น แดนกลางของลิเวอร์พูลสู้ไม่ได้ นะครับหรือเฮนโดเจ็บหรืออะไรก็ตามที่มันทำให้รู้สึกว่าลิเวอร์พูลเป็นรอง แล้วถ้า เจ เค จะเปลี่ยนฟาบินโญ่หรือแม้กระทั่งตำแหน่งที่ฟาเตียโก้จะลงมาเนี่ยซึ่งทั้งสองคนไม่ฟิตไงเพื่อนๆนึกออกใช่ไหมซึ่งทั้งสองคนมันไม่มันไม่ได้อยู่ในช่วงที่ฟิตเต็มถังอ่ะ แล้วลงมาเล่นมันจะเจ็บซ้ำอีกไหมอ่ะคืออย่าลืมสมมตินึกหลับตาดูถ้าสมมติเฮนเดอร์สันเล่น เล่นไป นาทีที่หกสิบเอาฟาบินโญ่ลงมาพอฟาบินโญ่ลงมาเอ้าเล่นไม่ได้ฟาบินโญ่เจ็บแบบเนี้ยโอ้โหถึงถ้าแบบนั้นนี่ตายเลยนะครับคือคือผมถึงบอกว่า เอ่อลิเวอร์พูลเองอ่ะก็คงจะต้องมีการ เปลี่ยน มีการไม่ใช่เปลี่ยนนี่โทษทีมีการ เผื่อเหลือเผื่อขาดแผนหนึ่งแผนสองแผนสามเอาไว้ นะครับอ่าประมาณนั้นประมาณนั้น อ่าเพราะฉะนั้นข่าวอื่นเนี่ยผมไม่ค่อย ไม่ค่อยอยากจะไปให้ค่าอะไรนะครับเข้าไปดูใน Liverpool Echo เนี่ยโอ้โหมีหน้าของไมก้าริชาร์ดอดีต นักเตะของ
มีกลิ่นไอ้เนี่ย
แมนซิตี้ คือฟุตบอลมันจบไปแล้ว นะครับฟุตบอลพรีเมียร์ลีกจบไปแล้วแมนซิตี้คือแชมป์ลิเวอร์พูลคือรองแชมป์นั่นคือความจริง ส่วนไอ้ความรู้สึกที่แบบใครเก่งกว่าใครได้แชมป์มากกว่าใคร เหมาะสมที่จะเป็นทีมที่ดีที่สุดอะไรอย่างเงี้ยมันมันก็เป็นการบัฟกันมันไม่มีใครอยากให้ใครดีกว่าหรอกนะครับฝั่งลิเวอร์พูลก็ไม่อยากให้แมนซิตี้หรือทีมไหนๆดีเกินหน้าฝั่งทีมคู่แข่งก็ไม่มีทีมไหนที่อยากจะมาให้ลิเวอร์พูลดีเกินหน้าเป็นเรื่องปกติ เพราะนั้นอย่าไปให้ค่ากับบทสัมภาษณ์อะไรมากมายนะครับ อ่ะเพราะฉะนั้น เราไปดูเรื่องของ เอ่อ สถิติระหว่าง ระหว่างใครดี ระหว่างคาร์โล อันเชลติกับเจอร์เก้นคล็อปกันสักสักหน่อยนะครับรวมถึง สถิติของลิเวอร์พูลกับเรอัลมาดริดนะครับในอดีตที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบันเนี่ยนะครับก่อนที่ทั้งสองทีมจะเล่นนัดชิงชนะเลิศในคืนวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคมตีสองตามเวลาในประเทศไทย นะครับไปย้อนดูสถิติกันสักสักนิดนึงแล้วกันนะครับ
ของก็ฉาย
จริงๆเนี่ยอันเช่เองก็ ถือว่าเป็นผู้จัดการทีมที่พาสโมสรที่ตัวเองคุมเนี่ยนะครับเข้าชิงชนะเลิศถ้วยใบเนี้ย มากที่สุด นะครับมากที่สุด แล้วก็ เคยแพ้ลิเวอร์พูลด้วย เคยแพ้แล้วก็เคยชนะลิเวอร์พูลด้วยในสมัยที่เขาคุมเอซีมิลาน นะครับแล้วก็ในยุคที่ลิเวอร์พูลมีราฟาเอลเบนิเตสนะครับ ซึ่งสถิติตอนนี้นะครับ
ก็เอไอ
เรอัลมาดริดเป็นแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรวมถึงยูโรเปียนคัพเดิมเนี่ยสิบสามสมัย นะครับซึ่งเป็นที่หนึ่งของของทวีปส่วนลิเวอร์พูล เอ่อเป็นแชมป์รายการนี้เนี่ยมาหกครั้ง นะครับมาหกสมัยละสมัยนี้ก็เป็นสมัยที่เจ็ดถ้าลิเวอร์พูลทำได้นะครับก็จะขึ้นไปเป็นอันดับสองของ ยุโรปนะครับรู้สึกจะร่วมกับไบเยิร์นมิวนิกหรือยังไงเนี่ยหรือกับเอซีมิลานเนี่ยจำไม่ได้ละทีมไหนไม่รู้ได้เจ็ดครั้ง
เนี่ยนะ
นะครับ
ใส่อย่ามอง
อ่ะเพราะนั้นไปดูสถิตินะครับระหว่าง ลิเวอร์พูล เมื่อถึงเวลาที่จะต้อง
มี
มีโปรแกรมชนกับเรอัลมาดริดนะครับในถ้วยใบนี้นะครับใน ucl เนี่ยในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกครับ เจอกันมาแล้วเนี่ยเจ็ดครั้งครับ
เยอะแยะ
เจ็ดครั้งเป็นลิเวอร์พูลชนะสองครั้ง
ก็ให้
แพ้ไปสี่ครั้งแล้วก็เสมอกันหนึ่งครั้งครับ อ่าในยุคที่ลิเวอร์พูลเจอกับมาดริดแล้วเล่นได้ดีเนี่ยก็คงจะเป็นยุค สตีเฟนเจอราร์ดยุคเฟร์นันโดตอเรสใช่ไหมครับยุคนั้นเนี่ยผมรู้สึกว่าเหมือนเราจะเคยชนะ สี่ศูนย์ ด้วย นะครับอ่าแต่ปีนั้นมันก็ไปไม่ถึงแชมป์ไงนะครับ สถิติภาพรวมนะครับที่ลิเวอร์พูลเจอกับเรอัลมาดริดในถ้วยใบนี้ก็ต้องบอกว่า เป็นรองอยู่เป็นรองอยู่พอสมควรนะครับ ซึ่งลิเวอร์พูลเองนะครับเข้าชิงชนะเลิศยูโรเปียนคัพเดิมนะครับหรือยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเนี่ยรวมทั้งหมด สิบ ครั้งนะครับที่ผ่านมานะครับที่ผ่านมาเนี่ยเข้าชิงไปสิบครั้ง ได้มาหก ก็คือแพ้ไปสี่ก็ถือว่า สถิติดีนะครับครั้งนี้จะเป็นครั้งที่สิบเอ็ดของลิเวอร์พูล นะครับก็ถือว่าเป็นสโมสร อังกฤษที่เข้าชิงแล้วก็คว้าแชมป์ถ้วยใบนี้มากที่สุดในเกาะอังกฤษ นะครับ ทีนี้ไปลองลองไปดูสถิติของเจนคล็อปกับอาคาร์โล อันเชลติกันสักนิดหนึ่งนะครับทั้งสอง คนเนี่ยเคยเจอกันมาเนี่ยเก้าครั้ง นะครับตลอดอาชีพผู้จัดการทีม ซึ่ง
ก็จากไปแล้ว
คล็อปเองนะครับ
นี่เห็นพระ
สามารถอขออภัยครับเมื่อกี้พูดผิด เป็นคล็อปเจอกับมาดริดนะครับอ้าวเป็นคล็อปเจอกับมาดริดก่อนนะครับเจอคล็อปเจอกับเรอัลมาดริด
ก็เลย
ตลอดอาชีพการเป็นผู้จัดการทีมของตนเองนะครับตั้งแต่สมัยคุมโบรุสเซียดอร์ทมุนด์กับลิเวอร์พูลเนี่ยนะครับเจอกันมาเก้า เจอคล็อปชนะไปสามเสมอสอง แล้วก็แพ้ไปสี่ นะครับสถิติเนี่ย ดีกว่า ดีกว่าระหว่างสโมสรกับสโมสรนะครับอันนี้เป็นระหว่างผู้จัดการทีมกับสโมสรมาดริดนะครับดีกว่านิดหน่อยนะครับ ส่วนคล็อปดวลกับคาร์โล อันเชลติเป็นยังไงบ้างนะครับเจอคล็อปเจอกับคาร์โล อันเชลติเนี่ย ซัดกันมาสิบครั้งครับ เจอคล็อปชนะไปสามเสมอไปสามแล้วก็แพ้ไปสี่ จะสังเกตเห็นว่าไม่ว่าจะเป็นสถิติระหว่างสโมสรสถิติระหว่างผู้จัดการทีม ลิเวอร์พูลจะแพ้มากกว่านะครับก็คือจะแพ้อยู่ในจำนวนสี่ครั้งเหมือนกันซึ่งเป็นเรื่องบังเอิญมาก นะครับถ้าครั้งนี้ ลิเวอร์พูลชนะได้นะครับสถิติก็จะขึ้นมาชนะสี่เท่ากันนะครับ ส่วนเจอร์เก้นคล็อปเองนะครับสามารถพาทีมเข้าถึงนัดชิงชนะเลิศยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเนี่ยถือเป็นครั้งที่สี่แล้วนะครับ กับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์เนี่ยครั้งหนึ่งตอนปี สองพันสิบสาม กับเสือใต้ไบเยิร์นมิวนิกทีมร่วมเมืองอ่าทีมร่วมลีกนะครับมาชิงกันที่เวมบลีย์ที่อังกฤษแล้วแพ้ไป แล้วก็กับลิเวอร์พูลเนี่ย รวมครั้งนี้ด้วยเป็นครั้งที่สามนะครับปี สองพันสิบแปด แพ้มาดริด หนึ่งสาม ปี สองพันสิบเก้า นะครับชิงสองปีติดเลยนะครับชนะสเปอร์ สองศูนย์ แล้วก็ปีนี้เจอกับเรอัลมาดริดอีกรอบหนึ่งเพราะนั้นตั้งแต่เจอร์เก้นคล็อปมาคุมลิเวอร์พูลนะครับ พาหงแดงเนี่ยเข้าชิงยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกกับทีมที่ ใส่เสื้อสีขาวทั้งสามครั้งเลยนะ <laughs> เป็นเรื่องที่บังเอิญมาก นะครับ อ่ะทีนี้ไปดูของฝั่งคาร์โลอันเชลติบ้างนะครับอันเชลติเนี่ยเจอกับคล็อปเมื่อกี้ก็นั่นแหละตัวเลขก็สลับกันนะครับอันเช่ก็ชนะสี่ เสมอสามแพ้สามนะครับ ส่วนอันเชลติเวลาคุมทีมเจอกับลิเวอร์พูลครับอันนี้เนี่ยไม่น่าเชื่อว่า ก็ถือว่าเป็นผู้จัดการทีมที่ โฉลกถูกกับลิเวอร์พูลนะครับคือมักจะได้ ได้ดวลกับลิเวอร์พูลแม้ว่าจะอยู่ต่างลีกก็ตามนะครับตั้งแต่สมัยคุมมิลาน นะครับคุมมาดริดแม้กระทั่งเคยมาคุมกับเอเวอร์ตันอยู่ในช่วงระยะเวลาสั้นๆเนี่ย นะครับก็ได้ดวลกับลิเวอร์พูลซึ่งเตะกับลิเวอร์พูลเนี่ยสิบหกครั้งนะครับคาร์โลอันเชลติ พาสโมสรที่เขาคุมเนี่ยดวลกับลิเวอร์พูลสิบหกครั้ง ก็ถือว่ายังชนะได้เยอะกว่าอยู่ดีนะครับอันเช่เนี่ยชนะไปแปดเสมอสามแล้วก็แพ้ไปห้า นะครับ ส่วนเรอัลมาดริดเองนะครับสามารถผ่านเข้าชิงชนะเลิศยูโรเปียนคัพเดิมแล้วก็ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกปัจจุบันเนี่ยนะครับรวมทั้งหมดสิบเจ็ดครั้งซึ่งถือว่าเยอะที่สุดในทวีปนะครับ พร้อมกันนั้นยังสามารถคว้าแชมป์ไปได้ถึงสิบสามสมัย นะครับยังไม่รวมครั้งล่าสุดซึ่งถือว่ามากที่สุดในยุโรป ถ้าเทียบสถิติตรงนี้เนี่ยต้องบอกว่า มาดริดกับลิเวอร์พูลเนี่ยนะครับแม้ว่าจำนวนแชมป์จะห่างกันค่อนข้างเกือบเท่าตัว แต่ว่าถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ย ผมว่าไม่ต่างกันนะครับคือลิเวอร์พูลเนี่ย ชิงมาแล้ว สิบ สิบครั้งใช่ไหมเมื่อกี้ลิเวอร์พูลชิงมาแล้วสิบครั้ง นะครับแล้วได้แชมป์ไปหก แพ้ไปสี่ นะครับส่วนเรอัลมาดริดชิงมาสิบเจ็ดครั้งได้ไปสิบสามแพ้ไปสี่ เห็นไหมครับดูเปอร์เซ็นต์นะครับก็แพ้เท่ากัน เพียงแต่ว่าชิงชิงมากกว่าเท่านั้นเองคือแพ้ไปสี่ครั้ง ซึ่งครั้งเนี้ย ถ้าทีมใดทีมหนึ่งแพ้นะครับครั้งนี้ถ้าทีมใดทีมหนึ่งแพ้เนี่ย จะเป็นทีมที่มีสถิติเข้าชิงแล้วแพ้เนี่ยห้าครั้ง
แม่
ซึ่งตอนนี้เนี่ยสถิติเข้าชิงทั้งลิเวอร์พูลและมาดริดแพ้ทีมละสี่ครั้ง นะครับแต่ถ้ารวมครั้งนี้ของมาดริดด้วยจะเป็นครั้งที่สิบแปดนะครับส่วนของลิเวอร์พูลจะเป็นครั้งที่สิบเอ็ด ซึ่งก็มาดริดเข้าชิงมากกว่าลิเวอร์พูลอยู่เจ็ดครั้งด้วยกันนะครับอ่า ส่วนตัวของคาร์โล อันเชลติเองนะครับก็สามารถพาทีมเนี่ยเข้าถึงนัดชิงชนะเลิศยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกได้ถึงห้าครั้งนะครับก็อย่างที่บอกคือ เจ เค เนี่ยสี่ นะครับรวมครั้งนี้ด้วยนะครับรวมครั้งนี้ด้วย เจ เค เนี่ยสี่ ส่วนอันเชลติเนี่ยห้าก็ถือว่าสูสีมากนะครับ สมัยคุมเอซีมิลานเนี่ยพาทีมเข้าชิงถึงสามครั้งนะครับในปี สองพันสาม สองพันห้า สองพันเจ็ด เรียกว่าสองปีเข้าชิงครั้งหนึ่งนะครับปี สองพันสาม เนี่ยน่าจะได้นะครับมาดริดอ่า เอซีมิลานน่าจะได้ไปจำไม่ได้ขออภัยนะครับแต่ปี สองพันห้า เนี่ยแพ้ลิเวอร์พูล แล้วก็ปี สองพันเจ็ด ก็กลับมาชนะลิเวอร์พูลอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ถือว่าเป็นผู้จัดการทีมที่เจอกับลิเวอร์พูลบ่อยแล้วก็มักจะสลับสลับกันแพ้สลับกันชนะอยู่แบบนี้นะครับ ส่วนอันเชลติเองเนี่ยครั้งนี้ไม่ใช่เป็นการคุมมาดริดครั้งแรกของเขานะครับเป็นการคุมมาดริดครั้งที่สอง นะครับก็เคยพามาดริดเข้าชิงแล้วครั้งหนึ่งในปี สองพันสิบสี่ แล้วก็ล่าสุดก็คือปีนี้ สองพันยี่สิบสอง นะครับก็ถือว่าเป็นผู้จัดการทีมที่พาทีมเข้าชิงในถ้วยใบนี้เนี่ยเป็น ประวัติศาสตร์ ถือว่าเป็นประวัติศาสตร์เลยนะครับอ่ะก็มีทั้งแพ้มีทั้งชนะเดี๋ยววันที่ ยี่สิบแปด เราคงได้มาลุ้นกันเราคงได้มาลุ้นกันว่า ระหว่างลิเวอร์พูลกับ เรอัลมาดริดนะครับทีมใดจะสามารถคว้าถ้วย ใบนี้ไปครองได้นะครับเป็นถ้วยใบสุดท้ายของยุโรปก่อนที่ทั้ง ยุโรปเลยนะครับลีกใหญ่ๆทั้งหมดก็จะอยู่ในช่วงพัก พอในช่วงพักเสร็จก็เดี๋ยวจะเข้าสู่ตลาด นักเตะก็คงจะเข้มข้นขึ้นนะเพราะคือพอจบ ถ้วยนัดชิงยุโรปปุ๊บเนี่ย ข่าวลิเวอร์พูลกับมาดริดมันจะกระพือมากมายก่ายกองนะครับว่าจะเอาคนโน้นเอาคนนี้ก็จริงบ้างปลอมบ้างนะครับเพื่อนๆก็อย่าลืมกรองข่าวด้วยแล้วกันนะครับเลือกดูเฉพาะช่องที่ เอ่อเขา เขาเรียกว่าอะไรล่ะคัดกรองหรือว่ากลั่นกรองมาให้พวกเราแล้วค่อยดูนะครับส่วนของผมเนี่ยก็อย่างที่เคยพูดมาตลอดนะครับเรื่องตลาดนักเตะผมไม่ค่อยอยากจะพูดถึงนักแต่เอาเป็นว่าก็ เอ่อมันมีประเด็นอะไรที่น่าสนใจนะครับเราก็จะหยิบยกมาพูดคุยกันในช่วงที่ฟุตบอลไม่มีเตะนะครับเพื่อฟอร์มทีมว่าเอ้ยลิเวอร์พูลจะ
ไม่ต้อง
เตรียมทีมยังไงจะจัดทัพยังไงจะเสริมทัพยังไงนะครับเพื่อที่จะกลับมาสู้กับ แมนเชสเตอร์ซิตี้อีกครั้งแล้วก็ทีมอื่นๆอีกครั้ง
ต้อง
นะครับอ่ะพูดถึงทีมอื่นๆเนี่ยขออนุญาตย้อนกลับไปพูดถึง ผู้จัดการทีมคนใหม่ป้ายแดงของแบร์ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสักนิดหนึ่งนะครับเอริกเทนฮากครับ โอ้โหมาถึงก็เรียกว่าเครื่องร้อนปุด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 เลยนะครับ ออกมาคำรามเลยว่า เขามาคุมแมนยูเนี่ยมันหมด หมดแล้วครับหมดยุคของแมนซิตี้หมดยุคของลิเวอร์พูลแล้วครับ โอ้โหพูดอย่างนี้ก็นะ ขอให้ทำได้ครับผมไม่ได้รู้สึกหัวร้อนอะไรนะผมบอกเลยผมดูเอริกเทนฮากสัมภาษณ์เนี่ยผมก็บอกอ่ะดี นะครับเราจะได้มีทีมที่แข็งแกร่งขึ้นมาอีกมาสู้กันเรียกว่ามันไม่ได้มีแค่ลิเวอร์พูลกับแมนซิตี้มันจะมีเชลซี มีแมนยูอ่าถ้าเอริกเทนฮากทำได้นะครับรวมถึงสเปอร์ของคอนเต้ นะครับผมคิดว่าก็น่าจะมีแค่สี่ทีมเนี่ย อาร์เซนอล ผมก็เอาใจช่วยแต่ว่าถ้าเจ้าของสโมสร เอ่อยังไม่ได้มีการให้เงินกับมิเกลอาร์เตต้ามากพอเพราะอย่าลืมนะครับ ทีมชุดเล็กหรือว่าชุดดาวรุ่งของอาร์เตต้าเนี่ย ทำผลงานได้ดี แต่ถ้าไม่มีพวกตัวเก๋าตัวระดับ world class อยู่ในทีมเนี่ยนะครับมันก็จะไม่มีใครคอย support คอย เอ่อดึงเขาเรียกว่าดึงทัศนคติดึงเรื่องของสภาพจิตใจให้มันเป็นกลุ่มเป็นก้อนแล้วก็รักษาความคงเส้นคงวาได้เราสังเกตเห็นว่าสุดท้ายแล้วอาร์เซนอล เคยนำสเปอร์ตั้งตั้งหลายแต้ม ห้าหก แต้มแต่ท้ายสุดก็ชวดอันดับสี่ไปอย่างเงี้ย นะครับเพราะนั้นฤดูกาลใหม่เนี่ยมันจะต้องเข้มข้นขึ้นกว่าเดิม ไม่ใช่แค่ลิเวอร์พูลกับแมนซิตี้เท่านั้นเพราะนั้นถ้าเอริกเทนฮากทำได้ก็เป็นเรื่องดีครับ เราไม่ไม่ไปค่อนขอดไม่ไปค่อนแคะใครใครจะว่ายังไงใครจะดูถูกดูแคลนสโมสรที่เราเชียร์อย่างไร เราก็ไม่ต้องไปตอบโต้อะไรครับเพราะถ้าเมื่อไหร่เราตอบโต้เราต้องตอบโต้ด้วยผลงาน นะครับตอบโต้ด้วยผลงานในสนามตอบโต้ด้วยผลการแข่งขัน นั่นคือสิ่งที่มันจะทำให้ทุกคนหุบปากไปเองปีนี้ ไม่ว่าฝั่งซิตี้ไม่ว่าจะฝั่งแมนยูหรือไม่ว่าจะฝั่งมาดริดหรือไม่ไม่ไม่ว่าจะฝั่งคู่แข่งทีมไหนที่ไม่ชอบลิเวอร์พูลอ่ะเขาก็ไม่อยากให้ลิเวอร์พูลประสบความสำเร็จเช่นกันครับ แฟนลิเวอร์พูลที่ไม่ได้เชียร์ทีมอื่น เขาก็ไม่ได้อยากให้ทีมอื่นประสบความสำเร็จเช่นกันไม่มีใครอยากได้ให้ทีมอื่นได้ดีเกินหน้าตัวเองหรอก นะครับผมเองก็เหมือนกันแต่ที่ผมต้องพยายามเบรกอยู่เรื่อยๆก็เพราะว่าผมต้องการเชียร์บอลแล้วมันได้เพื่อนไม่ได้เชียร์บอลแล้วมันได้ศัตรู ถูกไหมครับเพราะนั้นถ้าเชียร์บอลแล้วได้เพื่อนเนี่ยเราจะเชียร์บอลอย่างมีความสุขแซวกันบ้างบัฟกันบ้างแย่กันบ้างก็พอหอมปากหอมคอไม่ให้มันล้ำเส้นจนเกินไป ไม่ใช่ตั้งท่าไม่ใช่ว่าอีกฝ่ายนึงพูดอะไรผิดบท ผมเคยพูดมาตลอดว่าถ้าคุณรู้จัก ชื่นชมคู่แข่ง รู้จักเคารพคู่แข่งรู้จักชมทีมที่คุณไม่ได้เชียร์ชมเขาเป็นไหมถ้าคุณชมเขาเป็น คุณก็จะเชียร์ฟุตบอลอย่างมีความสุขมีใครมาด่าคุณคุณก็จะเฉยๆอย่างผมเนี่ยผมไม่เคยไปด่าใคร ก็สบายเพราะฉะนั้นเวลาใครมาด่าผมผมก็สวนกลับได้อย่างเต็มที่ไม่ต้องไปเกรงใจใคร <laughs> นะครับอ้าวก็ คงจะมีประเด็นที่จะคุยกันเท่านี้นะครับพรุ่งนี้ก็วันพุธพฤหัสศุกร์เสาร์เนี่ยนะครับพุธพฤหัสศุกร์เสาร์ เราก็คงจะคุยกันถึงเรื่องของ โหมโรงนัดชิง ucl เนี่ยไปเรื่อยๆอัปเดตอาการบาดเจ็บของฟาบินโญ่ของเตียโก้ไปเรื่อยๆรวมถึงตลาดนักเตะรวมถึงสถานการณ์ต่างๆนะครับแล้ววันไหนว่างๆมีประเด็นอะไรที่เราจะมาคุยกัน ก็อาจจะพาเพื่อนๆลองย้อนกลับไปดูฤดูกาลที่ผ่านมาของลิเวอร์พูลสักนิดหนึ่งว่า แต่ละถ้วยแต่ละรายการนะครับมีอะไรที่น่าจดจำมีอะไรที่น่าพูดถึงบ้างนะครับทัศนะบ้านๆด้านกีฬาฟุตบอลนะครับพูดคุยกันแบบเพื่อนพ้องน้องพี่สบายๆแบบนี้นะครับอ่ะก็ขอบพระคุณทุกท่านที่ กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้นะครับแล้วก็ทิ้งท้ายเอาไว้เหมือนเช่นเคยนะครับไม่ทิ้งไม่ฝากก็ไม่ได้เดี๋ยวสปอนเซอร์หนีหมดนะครับอ่ะก็ตามภาพเลยนะครับผลิตภัณฑ์สบู่กายาไวท์โซฟนะครับท่านใดที่มีริ้วรอยสิวฝ้ากระจุดด่างดำต่างๆนะครับผิวหมองคล้ำ เพียงแค่ก้อนละยี่สิบเก้าบาทเท่านั้นนะครับสบู่กายาช่วยท่านได้นะครับไม่ว่าจะซื้อไปใช้เองหรือเป็นตัวแทนจำหน่ายสนใจก็ตามเบอร์โทรศัพท์ด้านล่างนะครับรวมถึงตรีชฎาเอ็กซ์ตร้าบอดี้เซรั่มครับท่านใดที่มีกลิ่นตัวกลิ่นรักแร้ นะครับรักแร้ดำหัวเข่าดำข้อศอกดำนะครับอันนี้คุณยุ้ยจิรนันท์มโนแจ่มดาราชื่อดังสุดสวยของเรามาเป็นพรีเซนเตอร์ให้ด้วยไม่ดีจริงคุณยุ้ยไม่เซ็นสัญญาแน่นอนนะครับศูนย์ เก้า สอง เก้า เจ็ด ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง แปด สนใจติดต่อสอบถามได้เลยนะครับทิ้งท้ายกระชามัตเตครับท่านใดที่กำลังควบคุมน้ำหนักระบบเผาผลาญในร่างกายไม่ดีท้องผูกเรื้อรังแนะนำชามัตเตนะครับ หนึ่งกล่องสองร้อยห้าสิบบาทตอนนี้จัดโปรโมชั่นด้วยนะครับซื้อสองแถมหนึ่งซื้อสองแถมหนึ่งนะครับแถมขวดชงชาให้ด้วยนะครับสนใจก็โทรศัพท์ติดต่อเข้ามาได้ที่เบอร์โทรด้านล่างนะครับศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า สี่ ห้า สาม แปด เจ็ด สี่ครับผมอ่ะพบกันใหม่โอกาสหน้ากับพ่ออุ้ม Football Life ครับผมสวัสดีครับ